สวัสดีค่ะมื้อนี้กับมายางเหรียญในสวนเนาะค่ะเนาะพา อ่าสามจอมส้นมายางเหรียญเนาะค่ะเนาะปุ่นตัวหนึงไปปุ่นเนาะค่ะเนาะก่อนจะมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะว่าว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตา หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งกันจ้ะสิไปใส่ลูกสิไปใส่มานี่ มานี่เร็ว มานี่เร็วเดี๋ยวงูกัดเด้หนูงูกัดมานี่ มานี่เร็วมานี่ ออกมา นี่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมาเบิ่งต้นกล้วย ว่าสิได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เนาะค่ะต้นไม้ หญ้าก็ขึ้นเต็มเนาะค่ะ ฝนมาหยุดตกแค่แค่เดียวว่าสิแห้งกะ ว่าสิมาเสียกะ กระตกอีกเนาะค่ะเนาะเนี่ยเห็นบ่หญ้าขึ้นหลายเนาะค่ะเนาะ ผู้ซอย หญ้าขึ้นหลาย ว่าสิมาลกกะ ฝนก็ตกมาอีกเนาะค่ะสิแห้งกะมาตกขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ ผู้ซอย แต่ว่าฝนตกมากก็ลกง่ายอยู่แต่ว่า มันจะบ่ตาย ไปใส่อะไรแพนด้าไปใส่ เนาะค่ะ ก็คงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเพื่อเพื่อแล่นหยอกกันเนาะค่ะ นี่ ก็ให้ความลุ่มลื่นเนาะค่ะเนาะก็มายางเด่นน้ำแรง ปีกล้วยก็ออกลายเนาะค่ะเป็นเครือลาย เครือลาย เป็นเครือนึง หญ้าขึ้นลายเหือนเนาะค่ะเนาะ อีกเครือนึง ลูกหญ้าไปน้ำ เครือนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผักอ่ะนั่งเลิศเนาะค่ะอันนี้เป็นใบน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ใบน้อยอันนี้ใบใหญ่เนาะค่ะเนาะ ใบใหญ่ ก็มาปลูกแซมกันเนาะค่ะอันนี้ก็ตะไคร้เนาะตะไคร้ปลูกง่ายที่สุดเนาะอันนี้แข้งเนาะค่ะ แข้งกำลังขึ้นเลย แข้ง แข้ง แข้งเนาะค่ะเนาะ แข้ง เก็บแข้งจังหน่อย นี่ก็ยอดผักกระถินเนาะค่ะเนาะยอดผักกระถิน โอ้กล้วยเนี่ยกล้วยยาเพิ่นกำลังเขียวเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นเห็นแม่จิตาปลูกเพิ่นก็อยากปลูกมั่งเนาะค่ะเนาะที่มันว่างก็เลย เออให้เพิ่นปลูกเนาะค่ะเนาะ เออให้เพิ่นเอามาปลูก นี่เนาะค่ะเนาะ เคลียร์ เพิ่นเห็นของแม่จิตา งามเพิ่นก็เลย เอามาปลูกมั่ง กับปลูกกล้วยน้ำว้านี่ก็จะได้อะ ใส่ทั้งใบได้ใส่ทั้งอะต้นมันนำเนาะค่ะเนาะ ต้นมันนี่อะ ต้นที่พ่ท่านได้เป็นเครือเนาะค่ะเนาะเขาก็เอาไปอะ แกง แกงใส่ปลา หรือว่าหมกใส่ไก่หมกใส่หยังได้เนาะค่ะเนาะปีมันนี่ก็กินได้เนาะค่ะเนาะ ใส่ได้เบิดค่ะทั้งต้นเนาะค่ะเนาะ กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ เห็นบ่เครือหลายเครือเลยไหม หลายเครือพุ่นพุ่นต้องพุ่นอยู่สองเครือ เครือนึง เครือนี้กำลังเริ่มสิอะ แก่แล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ต้นบักฮุ่งบักฮอย ปลูกข้าวโพดได้เท่านี้เนาะค่ะเนาะข้าวโพด ถ้าสิปลูกอีก อีกอยู่แบบมันปุ่นเครือหนึ่งเครือใหญ่